เราเห็นภาพที่ไม่ดี ไม่เกิดอารมณ์ที่ดีกับเรา เราก็ไม่มอง เมื่อเราไม่มองแล้วไม่เห็นที่ดีแต่ใจเรามันมองปะถ้าใจยังมองอยู่ขึ้นชื่อว่ายังใช้ไม่ได้ ต้องใจไม่มองด้วยแปลว่าไม่เอามาคิดด้วย นั่นจึงจะเป็นธรรมะ ที่เกิดขึ้นเองแล้วมันก็มีสภาพ สว่างขึ้นเองในใจ หรือได้ธรรมะหรือถึงธรรมะ ถ้าว่าเราไม่อยากดูไม่อยากอะไรอยู่แต่ใจเราคิดหรือเปล่าถ้าใจเราคิดก็ยังไม่ถึงธรรมะอันนั้นที่เราจะ ขจัดลงซะได้มันยังมีความคล่องอยู่ หรือเราต้องใช้กำลังอย่างอื่นมาเป็นเครื่องปิดบังอำพรางอยู่ ทำให้เกิดข้อคิดอย่างนี้อ่ะแล้วมันจะ รู้สึกปลอดโปร่งเบา ขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องไปทำมัน เนี่ยคือสภาพธรรมชาติ แก้โดยธรรมชาติที่แท้จริง ก็เป็นความประสงค์มันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ลอยมีสภาพลอยตัวขึ้นจาก ปลักจากตม จากสังคมจากสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยขึ้นเหนือ ขึ้นมามีความเบาเป็นปกติ เพราะเรารู้ รู้ซะแล้วรู้เท่าทันแล้ว เมื่อเราพิจารณาอยู่อย่างนี้มันจะ แก้ แก้ส่วนที่เคยติด ในส่วนลึกอย่างหนึ่งอย่างใด ออกซะได้นี่เรียกว่าธรรมะเนี่ยแก้อุปนิสัยของคนได้ ทำให้เกิดความละเอียดทำให้เกิดความเข้าใจ ก็แก้ได้ นี่ควรจะเป็นข้อวัดปฏิบัติประจำตัวของเราว่า ผู้ที่เป็นบัณฑิตหรือเป็นผู้รู้เนี่ย สิ่งใดๆก็ตามเรียกว่าในวิถีชีวิต เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นที่สุด เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นที่สุด นี่เรียกว่าเดินทางตรง แต่ถึงเราจะเชื่ออย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วก็ตามแต่เราก็ต้องอาศัยอุปกรณ์อะไรอีกหลายๆอย่างมาเป็นเครื่องประกอบ เพื่อจะให้เข้าไปถึงความรู้หรือความเข้าใจอันนี้ บางครั้งมันพาวกเวียนไปก็ทำให้การปฏิบัติธรรมเราเนี่ยช้าหรือเรียกว่ายากขึ้น ความจริงไม่ยากเลย เนื้อหาสาระของธรรมเนี่ยเกิดจากความเข้าใจด้วยตนเองง่ายๆ จะไม่มีอำนาจอะไรอะไรมาช่วยให้เราปฏิบัติได้ แล้วก็จะไม่มีอำนาจอะไรอะไรที่จะมาหน่วงเหนี่ยวการปฏิบัติของเราได้ เกิดจากความเข้าใจของเราเอง สิ่งเหล่านั้น ก็เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ช่วยส่งเสริมในทางที่ดี เป็นอุปกรณ์ช่วยสนับสนุนเท่านั้นเองแต่ว่าเราจะอาศัยอย่างนั้นไปถึงธรรมะไม่ได้ เพื่อให้คลายขจัดความข้องอกข้องใจในเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือคือแสวงหาหนทางให้มันตรงขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นหรือเข้าใจง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลกระวายใจอะไรอยู่ที่เราเองประพฤติปฏิบัติ นี่ว่าเราปฏิบัติไปเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ยังไม่ถึงมันยังไม่เกิดมันยังไม่อยู่ตัวสักทีเผลอไม่ได้เราเองก็ติเตือนตนว่าทำไมมันเผลอไม่ได้ เผลอมันต้องหลุดจากคลองแนวทางมาทีเดียวเผลอไม่ได้ ก็ให้พิจารณาอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าพิจารณาไปอีกพิจารณาจนกระทั่งจิตมันเชื่อง มันต้องอยู่บนทางจนได้ นี่เป็นวิธีการที่เราควรจะต้องมุ่งเดินตรง แล้วก็ให้เกิดความผาสุกซะในชาตินี้ แปลว่าให้ล่วงรู้ซะในชาตินี้ ถ้าเราไปหวังว่าเออเมื่อชาติหน้าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้มันมันจะต้องเป็นปัจจัยถึงกัน เมื่อวานนี้เป็นปัจจัยของวันนี้ วันนี้เป็นปัจจัยของวันหน้าชาตินี้เป็นปัจจัยของชาติหน้า เมื่อเราทำชาตินี้ให้ดีแล้วชาติหน้าไม่ต้องห่วง มันจะต้องปราณีตยิ่งดีขึ้นอย่างแน่นอน เนี่ยสิ่งเหล่านี้อยู่ในแนวทางที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ แล้วเราถือเป็นหมู่เป็นคณะ เราก็ต้องเรียนรู้อะไรอย่างที่กล่าวในตอนต้น แต่เนื้อหาสาระมันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติธรรม เกิดขึ้นแต่จิตนี่เอง ทำจิตดีแล้วล่ะทุกอย่างดีหมด เหมือนอย่างทางโลกเขาว่าจะต้องไปเรียนรู้กฎหมายระวังไม่ให้เราจะต้องทำผิดกฎหมาย ไปเรียนรู้เท่าไหร่กี่เล่มกี่เล่มมันก็รู้ไม่ได้จำไว้ไม่หมด ผู้ที่นิยมธรรมะก็บอกเรารู้ธรรมะเท่านั้นน่ะเราก็เรียนรู้กฎหมายไว้หมด ไม่ต้องมีความผิดในทางบ้านทางเมืองกัน รู้คุณศีลคุณธรรมรู้ธรรมะอย่างเดียว เป็นเครื่องคุ้มครองได้หมดถ้าก็รู้ทั้งหมด เราก็จับไอ้เงื่อนไขที่มันเป็นหัวใจของความรู้เข้าไว้ ประพฤติปฏิบัติได้ทำได้ทุกรูปทุกนามทุกชั้นวรรณะ ทุกอายุทุกนามทำได้เพราะไอ้ความรู้สึกแท้ๆที่เรากลั่นกรองอยู่ในใจนี่แหละคือธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะอยู่ในหนังสือหนังหาที่เราจะต้องไปขัดข้องในจิตใจ จะต้องใช้แสงใช้หูใช้ตาไปซื้อไปหาอะไรกันมากมายไม่ใช่อย่างนั้น อันนั้นเป็นกลายเป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องประกอบ มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ความเข้าใจที่มันมีอยู่ในใจนี่แหละ มีอยู่แล้ว ที่เราผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆหรือยังไม่ผ่านมา เช่นผู้เฒ่าผู้แก่ท่านมีอายุท่านก็ผ่านมาแล้วนั่นแหละตำราธรรมะทั้งนั้น แต่ว่าเราจะเป็นเด็กเป็นสาวเป็นแซ่อายุท่ามกลางเราก็เห็นแบบอย่างนั่นก็คือตำราเรียนอย่างนี้ เรียกว่าเรียน โดยตรง แล้วก็ไปสกัดอารมณ์อันเป็นโทษเป็นร้ายขจัดออกไปได้ง่ายแล้วเร็ว แล้วก็กลับคืนเปลี่ยนแปลงนิสัย แก้ไขสิ่งที่เราไม่ต้องการออกได้เร็ว ส่วนในอื่นๆนี่ที่มันจะเป็นความทุกข์ทรมานเข้ามาบีบคั้นสั่นสะท้อนสะเทือนในร่างกายในจิตใจนั้นอันนั้นมันเป็นผลต่อเนื่องหลายๆประการ บางครั้งมันก็เป็นอุปกรณ์ในธรรมะเหมือนกันเช่นความเจ็บความป่วย มันเป็นเวทนาที่คอยบีบคั้นจิตใจให้เราร้อนกระวนกระวายไม่เป็นสุข เราก็กลับมาเป็นตำราให้ได้ ว่านี่ละหากว่าเราไม่ทำให้ล่วงรู้ถึงมรรคถึงผลไม่รู้แจ้งในมันมันก็ต้องทรมานไปอีกคดกี่ชาติ อเนกอนันตชาติข้างหน้า มันเป็นเวทนาที่คอยบีบคั้นจิตใจให้เราร้อนกระวนกระวายไม่เป็นสุข เราก็กลับมาเป็นตำราให้ได้ ว่านี่ละหากว่าเราไม่ทำให้ล่วงรู้ถึงมรรคถึงผลไม่รู้แจ้งในมันมันก็ต้องทรมานไปอีกคดกี่ชาติ อเนกอนันตชาติข้างหน้าไม่รู้ ทุกรูปทุกนามเมื่อมี ขันธ์ห้ามันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ เป็นธรรมดา ไม่ใช่แต่เรา แม้แต่พระผู้ร่วง เข้าถึงธรรมสำเร็จอรหัตอรหันต์แม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังมีเวทนามีป่วยมีไข้มีอาพาธเป็นธรรมดา สิ่งเหล่านั้นมันก็กลับเป็นตำราให้กับเราพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตาม ธรรม ที่จะแตกต่างกันบ้างก็เรียกว่าลดหลั่นกันไปที่เราเรียกว่ากรรมเป็นผลต่อเนื่องกัน พิจารณาอย่างนี้ไอ้สิ่งที่เวแวดล้อมเข้ามาบีบคั้นกายใจมันก็ค่อยทุเลาลงไป ค่อยทุเลาลงไปเพราะว่ามันเป็นเนื้อหาสาระของมันเอง ไม่มีอำนาจอะไรอะไรที่จะมา แก้ว่า ให้เราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายได้ไม่มี จะมีหยูกมียามีผู้วิเศษจะมาชุบมาย้อมไม่มี มันเป็นธรรมดา ชั่วกาลชั่วเวลามันก็เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือธรรม ธรรมะที่เราจะต้องเรียนรู้ให้ชัดไม่ใช่รู้แบบ ได้ยินได้ฟังให้รู้ปรากฏขึ้นมาในจิต จึงเป็นธรรมะที่เรา ต้องการและเข้าถึง เพราะว่าโอกาสเรามี กุศลบารมีก็ให้มีสร้าง ทางประพฤติปฏิบัติก็มีอยู่พร้อมมูลทุกอย่าง จะว่าเรามาเกิดสุดท้ายภายหลังไม่ทันพระพุทธองค์คงจะต้องสร้างแต่บารมีไปรอพระพุทธองค์อะไรนั้นเป็น เรียกว่าเป็นผลพลอยได้ ถึงจะไปเจอพระพุทธองค์เฉพาะหน้า ท่านนั่งต่อหน้าเราเราก็ต้องทำอย่างนี้อีก ไม่ใช่ท่านจะเสกจะเป่าให้เราบรรลุโสดาสกิทาคาอรหันต์ได้ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องทำอย่างนี้อีกแม้แต่ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็ต้องทำด้วยตนเองอีก อย่างไรก็ตามผู้ประพฤติปฏิบัติก็ต้องทำด้วยตนเองประพฤติปฏิบัติด้วยตนเองก็อย่างนี้ ถึงเราเราจะไม่เกิดทันพระพุทธองค์แต่เราก็ทันธรรมะของพระองค์ยังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งธรรมวินัย หนทางแห่งมรรคและผลทั้งหลายยังเปิดประตูกว้างสำหรับเราเสมอ ก็อยู่ที่เราเนี่ยจะใช้ความสำเนียกพินิจพิจารณามีวิริยะอุตสาหะความภาคเพียรอย่างไรแค่ไหน หรือเราเราจะไปทะเลถลายเล่นละเลงในอารมณ์ต่างๆ ไปล่อลองหลอกล่อให้สุขบ้างทุกข์บ้างอันเป็นเปลือกภายนอกเสียเวลาไม่มีประโยชน์อะไร มันมันไม่เป็นอุปการะแล้วยังเสียประโยชน์ที่เราผู้ถือศีลรักษาธรรมเรียกว่าขาดทุน วันนี้ขาดทุน อารมณ์ไม่ดีเกิดทั้งครึ่งวันอารมณ์ดีเพียงครึ่งวัน ไม่คุ้มกัน ทบทวนนี่ขาดทุน วันนี้ขาดทุนไปแล้ววันพรุ่งนี้ต้องเอามาชดเชยให้ได้ให้ได้กำไรให้ได้ นี่ก็เป็นหลักพิจารณาเพื่อทบทวนด้วยเหมือนกัน นี่แหละ ล้วนแล้วแต่เป็น เครื่องอำนวยให้เกิดการประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปได้ง่าย แล้วก็มีสติ สัมปชัญญะ สติเนี่ยคือความระลึกได้ไม่เผลอไม่ไผลสัมปชัญญะคือรู้ เมื่อระลึกได้เราก็รู้ ว่าสิ่งใดที่เราต้องการสิ่งใดที่เราไม่ต้องการเตรียมพร้อมเอาไว้เมื่อถึงธรรมอันละเอียดเกิดขึ้นมา ไอ้ที่ว่ามรรคว่าผลอยู่ห่างเหินไกลตัวเราขนาดไหนไม่ไกลเราก็อยู่ในตัวเรานี่เอง เบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ในมรรคและผลถ้าบุคคลยังมีขันธ์ห้าอยู่ มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารอยู่ มันก็เป็นอุปกรณ์ของมรรคของผลนั่นเอง เพราะฉะนั้น เราอย่าได้ ปล่อยวางละเลยหรือมีความเข้าใจว่าเราคงจะไม่ได้มรรคได้ผลให้เขาหรอก นั่งไปสักหน่อยมันก็ชักจะเมื่อยจะขบ หูก็ไม่ดีตาก็ไม่ดีความจำก็ไม่ดีอย่างนี้อย่างนั้นเขาเรียกว่า กดตัวเองให้ต่ำท่านก็ห้ามไว้ หรือจะยกตัวเองให้สูงว่าเรานี่แหมดีฉลาดเฉลียวคล่องแคล่วสามารถกว่าคนอื่น คนอื่นก็สู้เราไม่ได้อย่างนี้ก็ยกตัวเองให้ลอยขึ้นไปท่านก็ห้าม ท่านให้อยู่เป็นสถานะกลางว่าเราเขาเหมือนกัน แต่ใครเนี่ยจะมีกำลังมีสติปัญญาแหวกว่ายในวัฏสงสารนี่ผ่านพ้นไปได้ เท่านั้นที่เรานิยม ก็คือการต้องใช้สติและปัญญากุศลบารมีที่เราสร้างเป็นเครื่องส่งเสริมให้เกิดกำลัง หรือเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงค้ำจุนให้ถึงซึ่งฟากฝั่ง ผ่านพ้นไปในวัฏสงสาร เราจะได้ไม่มาถูกทุกข์ทรมานอยู่ในคุกใหญ่ทั้งสี่ เครื่องทรมานทั้งสี่นี้อีกต่อไป ให้ได้ให้พบถึงยังไม่ถึงให้เห็นหนทาง เหมือนเราเดินทางไกลเออยังรู้ว่าเออจุดหมายปลายทางอยู่นู่นแต่เรากำลังเดินอยู่นี่ เท่านี้ก็สบายใจ พอจะเห็นหนทางเขาได้บ้าง ก็นี่แหละการประพฤติปฏิบัติที่เราพยายามกระทำกันอยู่เสมอเสมอนี่แหละ เป็นทางเดินที่เราจะเข้าถึงซึ่งจุดหมายปลายทางนั้นๆแล้วก็ไม่ใช่ประมาทชะล่าใจ ก็ พักผ่อนกัน พระนั่นลอยที่โบสถ์อีกวันนี้วัน สิบ วันโกนสิบสี่ค่ำ พระท่านก็แยกออกไปปฏิบัติของท่านเฉพาะส่วน พอเวลาปฏิบัติรวมๆกันน่ะธรรมของพระท่านต้องเข้มแข็งขึ้นอีก มากกว่านี้เพราะพระท่านเป็นผู้ที่พ้นจากภาระบางอย่างออกไป เช่นโยมเนี่ยเห็นใจต้องประกอบ ธุรกิจหลายๆอย่างที่จะต้องหุงต้องหาต้องทำต้องจัดต้องเก็บต้องงำก็ต้องมีธรรมะอีกอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมประพฤติปฏิบัติ สำหรับพระนั้นท่านพ้นจากภาระเหล่านี้ไปแล้วท่านก็ต้องเข้มงวดให้อีกให้เข้าถึงให้ปฏิบัติ สูงส่งใช้เวลาเข้มงวดขึ้นกว่านี้อีกมาก แต่ทุกๆวันนั้นเรามาปฏิบัติรวมกันฉันเองจะแนะนำอะไรในที่รวมๆกัน ก็เกรงอยู่ว่าคนที่จะไม่เข้าใจจะหยิบจะฉวยเอาไป ประพฤติปฏิบัติมันไม่ใช่ธรรมของเราแล้วแล้วก็ มันก็ดูเป็นของง่ายเป็นของยากไป เช่นอะไร เช่นโยมเอาธรรมของของพระไปปฏิบัติ ไม่ได้ ทำลำบาก ไม่เข้าใจ แล้วก็ ดูเป็นของยากสับสนวุ่นวาย ท้อถอย พระเหมือนกันเอาธรรมของโยมปฏิบัติ ก็หย่อนยาน ชุ่มชื้นห่างไกล สิ่งที่ควรจะมุ่งหมายไป เพราะอยู่ในคนละสถานะ แต่ทุกวันเราจะต้องมาปฏิบัติรวมกัน ต้องทิ้งงานทิ้งการว่างเว้นถือว่าประโยชน์อันนี้สูงกว่าสิ่งที่เราจะไปทำ อาหารใจนี่สำคัญกว่าอาหารกาย หรือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติในเวลาอันน้อยเนี่ย มีค่ามากกว่าไอ้เวลาที่เรานั่นมาตั้งวัน ก็ทบทวนอย่างนี้เราจึงต้องมาปฏิบัติพร้อมเพรียงกันฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ ท่านฟุ้งท่านก็มานำท่านอยู่เสมอท่านปฏิบัติมานานถึงแม้ว่าท่านจะพูดไม่ได้อบรมแนะนำอะไรไม่ได้แต่ท่านได้ทางปฏิบัติ ที่จะควบคุมเนี่ย เอ่อ เป็นประธานในการนำนั่งอะไรอะไรนี้ได้ ถึงอาจารย์เขาบางครั้งบางคราวจะลงมาก็ธุรกิจต่างๆก็ต้องเป็นภาระแทนเขาเนี่ยโดยความเป็นห่วง ว่าญาติโยมก็ควรจะเข้าถึงซึ่งระเบียบแบบแผนในการประพฤติปฏิบัติพร้อมทั้งกายวาจาใจและสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นรอเราอยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็ต้องลงมาปฏิบัติให้พร้อมเพรียงกัน ทุกวันทุกวันทุกวันไป ในหนทางไกลเราที่เดินวันละก้าววันละก้าวละก้าวเราเดินไปเถอะ ไม่ช้าก็ถึง เหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าพระองค์เนี่ยในชาติหนึ่งเกิดเป็นกระแต ทำรังอยู่ในกระแต ทำรังอยู่ที่กลางสระบนต้นไม้ มันมีกิ่งชะเงื้อมลงไปกลางสระ ทั้งพ่อกระแตแม่กระแตอยู่ด้วยกันความผาสุก ก็เกิดลูกออกมาลูกกระแตอยู่ในนั้น วันหนึ่งก็มีลมพายุใหญ่พัดมาเจ้าลูกกระแตก็ตกลงไปในสระตกน้ำ พระโพธิสัตว์ที่เป็นพ่อกระแต ก็ควานหาลูกตามหาลูกแล้วลูกก็คงจะจมน้ำหายไปแล้วต่อหน้า กระแตพระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพ่อกระแตพยายามเอาหางเนี่ย ชุบน้ำในสระแล้วก็เหวี่ยงขึ้นบก ชุบน้ำในสระแล้วก็เหวี่ยงขึ้นบก แม่กระแตก็มาถามว่านี่ท่านทำอะไร ลูกหายไปทั้งคนนะไม่เที่ยวไปตามหามาชุบน้ำเนี่ย พ่อกระแตเขาว่าดูทีจะตกลงไปกลางสระซะแล้วเราจะต้องวิทน้ำเนี่ย โดยหางของเราเนี่ยจนฝ่าน้ำในสระนี่จะแห้ง เราจึงจะเจอลูกเรา พอแม่กระแตได้ยินอย่างนั้นเข้าก็รันทดโศกเศร้าใจว่าลูกก็ตายซะแล้วอยู่ก้นสระแน่ๆแต่ชี้ให้เห็นหนึ่งว่าความพยายามของพระโพธิสัตว์ เอาหางจุ่มให้เปียกน้ำแล้วก็กวัดขึ้นไปบนแห้งเพื่อจะให้น้ำในสระนั้นแหละแห้ง จะได้ค้นหาลูกให้เจอ นี่คือความพยายามของท่านที่ทำมาช้านานในชาติที่เกิดเป็นกระแต อย่างนี้เป็นต้น พักผ่อนกัน ขอเทพไทยเทวาสุราลิซึ่งสิงสถิตประดิษฐาน ในคามเขตนี้จงมาเป็นสักขีทิพยานในท่านทั้งหลายสมโนรสความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้มีอายุยาวยืนนานตลอดกาลนานเทอญ